ดีไอคอนเป็นยังไงบ้างก็ถูกดำเนินคดีถูกแจ้งข้อหาเพิ่มถูกนะ มีผู้เสียหายมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องสู้คดีกันไปอ่ะเหนื่อยเอางี้กัน ทนายแปดคนสิบคนก็ช่วยยากอ่ะคดีแบบนี้ส่วนใหญ่ก็รอดยาก นะครับแล้วคดีมันยาวอ่ะก็ติดคุกยาวสามปีห้าปีเงี้ยออกมาแม่งก็จบแล้วบริษัทก็เจ๊งแล้ว และรายงานข่าวล่าสุดจากสคบนี่ก็คือว่า นะรัฐมนตรีน้ำรัฐมนตรีจิราพรสินธุไพ กำลังรวบรวมพยานหลักฐานที่จะเพิกถอนใบอนุญาตตลาดแบบตรงของดิไอคอนถ้าเพิกถอนใบอนุญาตปุ๊บก็ขายของไม่ได้ก็จบแล้วเจ๊ง นะ นะครับฝ่ายทนายความของ ดิไอคอน ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหากสคบไปเพิกถอนใบอนุญาตเขา เขาบอกจะดำเนินคดีหนึ่งห้าเจ็ดนะก็ว่ากันไป ทนายความผู้ต้องหาก็ใช้สิทธิ์กันไปในฐานะทนายความผู้ต้องหาส่วนสคบในฐานะเจ้าพนักงานถ้าดูแล้วไอ้บริษัทนี้มันน่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่ ไม่ได้ทำตามที่ขออนุญาตก็เพิกถอนใบอนุญาตตลาดแบบตรงไปเพิกถอนใบอนุญาตก็ค้าขายไม่ได้ขืนทำไปก็ไปติดคุกครับ นะครับนะ นะครับ บอสวอเป็นไงบ้างบอสวอก็ไม่มีอะไรก็แจ้งความไปแล้วก็ที่กองปราบนะก็มีกองเชียร์ออกมาด่าผมบ้าง บอกว่าผมจะตกนรกบ้างไปเล่นงานบอสวอบ้างก็แล้วแต่นะครับไม่เป็นไรละครับ ตกนรกคนเยอะ ขึ้นสวรรค์คนน้อยเหงานะผมเลือกไปนรกดีกว่าครับอ่านะครับอืมนะครับอืม นาฬิกากับทองที่อายัดมาจริง อ่าจริงหรือไม่พี่เดโอ้ไม่ไม่รู้แล้วครับ นะครับว่ากันไปเอ้าทนายแก้วสวัสดีครับคุณมนชัยนะครับด็อกเตอร์มนชัยนะครับด็อกเตอร์มนชัยนี่มีลูกความโอนมาให้เจ็ดสิบล้านไหม สองล้านยูโรวันนี้ดูโหนกระแสนะ นะทนายตั้ม นะครับบอกว่าผมร่ำรวยเพราะอะไรเพราะว่าทนายตั้มบอกว่าลูกความใจดีโอนมาให้เจ็ดสิบล้านนะ วันนี้ผมโทรไปถามเฮ้ยตั้ม เองทำอาชีพอะไรวะถ้าเองทำไมลูกความเองรวยจังวะนะโอนเงินให้เองต้องเจ็ดสิบล้านเนี่ย นะมึงหาให้ให้พี่ทักลายสองลายดิ โอ้ยผมบอกให้ตั้มเองหาให้พี่ทักลายสองลายดินะครับได้เจ็ดสิบล้านนะทนายตั้ม วันนี้ออกรายการโหนกระแสก็ถามว่าตั้มทำไมมึงรวยจังวะ นะ นะครับทำไมรวยบอกลูกความรายเดียวโอนเงินให้โดยเสน่หาเจ็ดสิบล้าน โอ้ สุดๆจริงๆนะครับ นะตั้มเนี่ยโชคดีจริงๆนะบอกเสียภาษีครบถ้วน นะใส่นาฬิกาแบรนด์เนอ่าใส่ชุดแบรนด์นงแบรนด์เนมนะเออนั่ง first class เพราะอะไรเพราะรวยจริงครับ ก็ยินดีกับน้องๆด้วยนะที่รวยขนาดนี้ จุกรู นะครับครูปรีชาถึงไหนแล้วเห็นได้ข่าวก็รับสารภาพไปแล้วใช่ไหมเลย แชร์แล้วครับเดี๋ยวกลับไปอ่านะครับแชร์แล้วขอบคุณครับ นะครับอ่าบุญบุญวาสนาครับก็พี่เดก็ดีใจกับน้องๆเนี่ยที่ร่ำรวยนะ นะครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดด้วยนะครับพี่เดก็ให้ความรู้กันนะครับนะครับสบายๆนะครับ ตั้มเจ็ดสิบล้านโอ้เขาตั้งฉายานะรวยเลยครับ นะ ดี เอส ไอ จ่อเชิญผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนาฬิกาหรูบอสพรชี้หากพบว่าเป็นของปลอมก็ไม่ก็ไม่มีผลต่อการสืบสวนคดีครับ นะครับเดี๋ยวเขาจะเอาผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบนะครับว่านาฬิกาที่ยึดมาเป็นของปลอมหรือไม่ ก็ติดตามกันต่อไปนะ นะครับว่ากันไปก็ต่างคนต่างนำที่นะ นี่ครับอืมนะครับมีอะไรบ้างครับ นะ ทนายบอสพอลั่นบุคคลไม่ว่า แต่มองตำรวจทำเกินเรื่องกักตัวพนักงานยึดมือถือนะครับวันนี้ก็ไปแจ้งความนะครับ นะตำรวจผิดหรือถูกก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงนะ
คนเชิญตัวไปในในพยานนะครับพี่
นะครับ นะครับเดี๋ยวลองฟังดู
พยานไม่ใช่เป็นผู้ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังดูนะครับว่าเขาจะว่าไงนะ นะทนายบอสเขาก็ไปแจ้งความ หาว่าไปกักตรงกักตัวอะไรนะ อืม ก็อย่างว่าครับการทำหน้าที่ก็ต่างคนต่างก็ว่ากันไปอะนะก็ธรรมดา ทนายผู้ต้องหาเขาก็ต้องรักษาผลประโยชน์นะครับอืมรักษาผลประโยชน์ผู้ต้องหา ไปกักตัวเขาไว้ นะไปดูดมือถงมือถืออะไรหรือเปล่าก็ก็ว่ากันไปครับ นะว่ากันไปว่ากันไป นะ
ตัวเขาไว้
นะครับก็เป็นสิทธิ์ของอทางทนายความ ดีไอคอนนะครับที่จะพาไปแจ้งความ นะครับก็ว่ากันไปครับอืมจุกรูนะครับมีอะไรบ้างนะครับ
ไอคอนนะครับ
นะที่น่าสนใจนะ อืม ไม่มีใครเล่าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟังดังนั้นเราจึงไม่ควรฟังความข้างเดียวอ๋อนะครับนี่พุทธทาสภิกขุกล่าวไว้
เล่าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟัง
นะครับอืม นะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับ จุกรูจุกรูครับดื่มไวน์หรือยังยังครับ นะแดกเข้าไปตอนนี้เดี๋ยวก็พูดกันไม่รู้เรื่อง นะครับนะก็เดี๋ยวก็จัดรายการเสร็จแล้วก็ไปซดไวน์นะครับอืม มีอะไรบ้างครับเดี๋ยวพี่เดดูนะข่าวสารบ้านเมืองนะ วันๆก็ยุ่งเหลือเกินกูอ่ะอืมเต็มไปหมดครับอ่ามีข่าวด่วนไหมอืม นะครับนะ โดนบอสพรวางงานแล้วนักตบ นักตบทรัพย์สาวเข้าพบตำรวจปปปปมคลิปเสียงรีดเงินดิไอตอนดิไอคอนสิบล้าน จากนั้นไม่กล้าสู้หน้าสื่อรีบหนีขึ้นรถกลับบ้าน จากที่ส่งเสียงหาครูกะปิวันนั้นนำมาสู่คลิปเสียงรีดเงินในวันนี้ ชิบหายแล้วครับ รายงานสามสิบแปดนาทีที่แล้วนะครับ นะเอ่อนะครับดาวแปดแฉกก็โพสต์ว่าโดนโดนบอสพรวางงานแล้วครับ นะครับนะครับไปเจรจา ไปเจรจาเกี่ยวกับอะไรครับ ไปเจรจาเกี่ยวกับเอ่ออะไรวะเกี่ยวกับค่าเสียหายโดนบอสพรวางงานตบทรัพย์ อัดเสียงไว้เรียกเงินสิบล้าน นะตอนนี้ครับแต่สาวที่ถูกกล่าวหาว่าตบทรัพย์ไม่กล้าสู้หน้าสื่อแล้วจะไปกล้าสู้หน้าอะไรมันก็อายเขาล่ะ ตอนแรกๆก็อืมปากดีปากแจ๋วตอนนี้กลายเป็น จะกลายเป็นผู้ต้องหาแล้ว นะแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องโดนออกหมายจับก็วันนี้ก็เข้าหาตำรวจแล้วนะครับอืมนะครับ ไม่ใสอย่ามาออกโหนกระแสอ่านะครับนะครับมีคนก็บอกไม่ใสอย่าออกโหนกระแส พี่หนุ่มซักฟอกจนขาวแล้วอืม เกมละมึง นะครับเขาถามว่ารับเงินหกแสนไปทำอะไรบ้างเขาบอกหนึ่งสองสามสี่ห้าคือเอ่อ เอ่อน้องคนเนี้ยที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนักตบเนี่ย แกเป็นคนปากดีนะพูดเก่งมากเลยพูดจนคุณหนุ่มบอกว่าฟังก่อนฟังก่อนนะ นะครับ นะครับเอาละครับ บางคนบอกเอ๊ะตั้งแต่แรกแล้วคนนี้ดูแปลกๆนะครับบางคนก็เรียกเขาล่ะวีรสตรีสองหัวหรือเปล่า นะสายลับสองหน้า วันก่อนยังหน้ามั่นหน้าโหนกอยู่เลยในรายการโหนกระแส กินสองฝั่งหรือเปล่า ปากดีหรือไม่ อ่ารัฐสภาไทยควรออกกฎหมายพรบตบทรัพย์หรือไม่ คนนี้เล่นหัวเสาใช่หรือไม่อย่างไร นะครับอืมนะครับ อ่า นะครับนะครับนี่ว่ากันไปนะครับ นะนะฮะโดนอัดเสียงอัดอะไรต่างๆ จบครับ นะโดนวางงานแล้วบอกแล้วครับ จิตอาสาอย่าแปลงร่างเป็นตบทรัพย์ นะครับเพราะนั้นทุกคนก็ต้องระวังนะครับพูดเก่งแถเก่ง หรือเปล่า นะครับเนี่ยฉายาเดอะสอดคนอื่นกำลังพูดชอบสอดโอ้โห เนี่ยเวลาคนเราตกอับเนี่ยคนก็แม่งด่ากันยับ เห็นบอกจะไปฟ้องอะไรทนายบอสพออย่าไปฟ้องแล้วครับเอาตัวให้รอดพอ ถ้าฟังพี่เดอยู่นะคนเนี้ยวันนั้นออกรายการด้วยกัน นะ ไม่ต้องไปฟ้องใครแล้วครับอ่านะครับอืมนะครับคดีโดนอ่า พี่เดโดนอ่าลูกหนี้ของลูกหมีฟ้อง เอาให้ชนะนะอ๋อไม่ต้องห่วงละผมไม่สนใจแล้วครับใครอยากฟ้องก็ฟ้องไป นะครับจุกรู บอสบอกไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็หมายถึงทุกคนที่มาตบทรัพย์เรียกเงินเรียกทองอัดเสียงไว้หมด นะครับพออัดเสียงไว้หมดแม่งก็ติดคุกกันหมดในหลักฐานชัด นะ อืม นะครับ เอ่อจุกรูคดีผมตำรวจทำร้ายร่างกาย นะปีกว่าแล้วคดีไม่คืบหน้าก็มีอะไรให้ช่วยเหลือก็มาบอก นะประสานงานให้โรงพักนะครับจุกรูนะ จุกรูนะครับอืมสบายสบายครับ พี่เดคิดอย่างไรกับพระปีนเสาก็แม่งบ้าแต่พระพวกนี้ไม่ควรจะบวชหรอก นะมหาเถรสมาคมนะควรจะไปไง ปลดออกไอ้แบบนี้มันพวกทำลายศาสนา พระเป็นชู้กับเมียชาวบ้านพระรับจ้างเป็นเซลล์นะอวยบริษัทอย่างเงี้ยมันไม่ควรเป็นพระหรอก นะเอ่อยิ่งระดับเจ้าคงเจ้าคุณนี่ยิ่งไม่ควรเป็นพระเลย นะอาศัยผ้าเหลืองหากินทั้งนั้นเดี๋ยวนี้นะ นะครับจุกรูนะครับ อืม เอ่อทนายเดชาพี่เดนักสู้เพื่อประชาชนขอบคุณครับนะครับกินไวน์หรือยังครับอาจารย์ยังครับเดี๋ยวพอเสร็จรายการแล้วเดี๋ยวจะไปซดซะหน่อย นะเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะๆชอบพี่เดครับ อ่าเมียชอบตบซับผมครับไม่เป็นไรหรอกเมียตบซับบ้างไม่เป็นไรหรอก นะเราก็หอมแก้มไปจบนะอ่า นะใครเป็นเทวดาก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่มีหลักฐานนะ นะอาจารย์ลงมาเที่ยวทางใต้บ้างนะครับได้ครับอ่า นะครับจุกรู อาจารย์ดูเพจออยสีอ่าเหรอทำไมนะครับเอ่อคดีแม่ตั๊กเงียบเลยใช่ใช่ใช่ แชร์แครอทไปถึงไหนแล้วตำรวจก็ทำงานอยู่นะแม่งเยอะตำรวจทำไม่ไหวอะนะกินไวน์ก่อน ต้นหอมจะสองมาตรฐานต้นหอมที่อัจฉริยะเขาแฉในรายการโหนกระแสนะคือมันต้องชัด เราจะดำเนินคดีกับต้นหอมเนี่ยนะครับมันต้องชัดเนี่ย นะครับถ้ามันไม่ชัดก็ดำเนินคดีเขาไม่ได้นะฮะถ้าใครคิดว่าต้นหอมก็เป็นแชร์ลูกโซ่ก็ต้องไปแจ้งความแต่ถ้ามันไม่มีหลักถงหลักฐานก็อย่าไปแจ้งความเขาเลยเขาก็บอกว่าตอนนี้ดาราทำหาอะไรก็โดนหมดอ่ะตอนนี้อาชีพดาราเป็นอาชีพที่กระจอกที่สุดอ่ะคนแม่งมองเป็นโจรไปหมดแล้วเป็นดิไอคอนกันหมดแล้ว อ่าตามหา เจ้าคุณเจ๊อ่านะหลวงหลวงเจ๊อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ คนแม่งก็ออกมาด่าผมเนี่ยนะหาว่าไปด่าพระ เออนะบางคนก็บอกพระทำตัวให้ถูกด่าหรือเปล่า นะครับพูดถูกแล้ว คดีใหม่กลบคดีเก่า อ่า นะ นะครับมีอะไรที่น่าอ่านะครับ พิธีกรต่อเต่าจะติดคุกไหมวันนี้ผมได้คุยกับบริษัทเอเจนซี่เขาบอกว่า นะครับ รายการประเภท รับจ้างอวยเนี่ย นะครับโดยป๋าต่อเต่าเนี่ย ตำรวจเขากำลังพิจารณาอยู่เพราะอะไรมันต้องสิบเทป เทปละหกแสนกว่าตอนแรกจ้างเอเจนซี่เสียเทปละหกแสนตอนหลังไปต่อตรง นะระหว่างดีไอคอนเนี่ยกับนะเอ่อเอ่อพิธีกรต่อเต่าเนี่ย จากหกแสนเพิ่มเป็นหกแสนสาม นะครับทั้งหมดสิบเอ็ดเทปเท่าที่ผมถามวันนี้คุยกับทางเอเจนซี่นะ นะครับเดี๋ยวนี้ก็เอเจนซี่ทำงานแบบยากนะ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะเพราะนั้นไปรับอวยสิบเอ็ดเทปสิบเทปเนี่ยมันก็น่าคิดนะ นะครับนะนะเพราะนั้นอาจจะโดนหรือไม่โดนเดี๋ยวก็รู้ว่าตำรวจเขาดูแลอยู่นะฮะ ใครทำอะไรไม่ถูกต้องแม่งก็ติดคุกไป ทนายเดเป็นคนจริงไหม นะไม่รู้จะตอบยังไงกูก็เป็นกูเนี่ยแหละ นะตรงไปตรงมาไม่ตบทรัพย์นะครับ ชอบลุงเดชาครับขอบคุณครับ กว่าจะได้เงินมาเลือดตาแทบตายแล้วมาโดนหลอกลวง นะครับ เอ่อเรื่องพระเงียบไหมครับไม่เงียบครับไม่เงียบนะ พระสมควรถูกด่าทำตัวไม่เหมาะสมสมัยนี้ด่าพระด่าเจ้าเยอะแยะนะพระเร็วๆชั่วๆเยอะ นะเออนะชาวบ้านเขาด่าก็สมควรแล้ว นะอืมนะครับ เอ่อชอบทนายเดชาทำงานตรงๆนะครับสบายๆครับรายการพี่เดนะขยี้ให้แหลกเลยครับ บอสวางแผนได้ปั่นสุด ช่องสามสี่ด้วยอาจารย์เดคดีเมียโจ๊กอ๋อนะครับอืมเมียโจ๊กโดนกล่าวหาอะไรลักทรัพย์อะไรนะ ก็ว่ากันไปนะอืมเอ่อนะครับ ว่ากันไปครับมีอะไรบ้างครับ อืม อืม นะครับว่ากันไปนะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะเดี๋ยวก็ดูนะดูข่าวดูสารนะอืม เออ เออ ไม่รู้นะครับเอ่อ ทั้งทองทั้งนาฬิกาได้มาไม่รู้แม่งเป็นของปลอมหรือเปล่าดีไอคอนนะ นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จ้างผู้เชี่ยวเดี๋ยวก็เรียกผู้เชี่ยวชาญมาทำการตรวจสอบนะครับไม่มีปัญหานะครับ นะว่ากันไปนะอืม นะครับมีอะไรบ้างครับ ข่าวสารมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวดูนะอืม อืม นะครับมีอะไรบ้างครับอืม ตรวจสอบรถบอสที่ถูกยึดเจ้าที่พบสตาร์ทไม่ติดหนึ่งคัน นะครับนะครับยึดมานะสตาร์ทไม่ติด นะเบื้องต้นพบรถหนึ่งคันของบอสปันสตาร์ทไม่ติดชื่อคือรถยนต์แม็กลาเรลสีเหลืองสตาร์ทไม่ติดไม่รู้เพราะอะไร นะ อืม นะครับนี่อะไรฮะ ลัทธิใหม่ไหมแล้วครับลัทธิสีลุงชวนสมาชิกลงทุนใช้ถ้อยคำแนวลามก เสียเงินไปเป็นล้านยังไม่ได้เงินคืนเข้าแจ้งความ ผู้นำลัทธิเป็นอดีตพระดังแต่ถูกจับสึกเนี่ยนะพระเร็วๆเยอะ ก็บอกแล้ว รวบอินฟูสาวเพจดังมีผู้ติดตามสองล้านแปะลิงก์เว็บการพนันเอา กลายเป็นงั้นไปอ่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ดีๆกลับไปชักชวนคนเล่นการพนัน นะครับสายไหมต้องรอด นะครับนะนะโดน นะบิ๊กเต่า บอกว่าหิวแสง บอกไม่ตอบโต้ไม่เป็นไร นะครับเพราะเป็นผู้ใหญ่ นะก็ว่ากันไปครับกรณีเอาพยานเข้าไปให้การกับ ตำรวจปรากฏกลายเป็นพยานเท็จไปอืม นะครับนี่อะไรครับ นะครับปรากฏนะครับทั้งนาฬิกาหรูของบอสพรดีเอสไอยึดมาของปลอมไม่รู้ของปลอมของจริงเดี๋ยวก็รู้ครับ นะทั้งกรอบทั้งพระทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ย เออ นะนาฬิกาหรูเขาอ้างว่าเป็นของปลอมก็ดูกันต่อไปครับ อืม นะครับไผ่ลิกเผยปมยึดนาฬิกาหรูบอสพรลั่น มองยังไงก็ปลอมวางแผนมาเป็นอย่างดีเรียกว่าโคนันยังอายเชื่อบอสพรจัดฉากเบี่ยงเบนประเด็นขอตำรวจขยายเพิ่มใครเอาของ อืมนะครับเนี่ยเป็นการวางแผนนะ นะครับเนี่ยเขาบอกเนี่ยปั่นหัวตำรวจหรือเปล่าวางแผนเบี่ยงเบนประเด็นหรือเปล่าถ้าจะคิดจะปั่นหัวตำรวจระวังจะโดนข้อหาเพิ่ม นะถ้าสมมติปั่นหัวตำรวจนะเอาของจริงไปซุกสมมุตินะ ก็อาจจะโดนเพิ่ม นะอ่านะครับ เออมีอะไรบ้างครับ อืม
อ่าจะมี
หมายลาวเนี่ย แม่คดีดิดดิไอคอนนี่แม่งยาวจริงเลยอ่ะไม่ต้องไปสนใจเรื่องอะไรมีเรื่องเดียวเลย อัจฉริยะเปิดเผยกลางรายการโหนกระแสมีผู้เสียหายร้องเรียนบริษัท ของสสเพื่อไทยเปิดมาปีหกสิบนะมีดาราดังแต้วต้นหอมมาตูมเป็นพรีเซนเตอร์ ขายสินค้าอ้างนำเข้าจากเกาหลีแต่กลับกลายเป็นเกาหลีลำลูกกา เหรอจริงเหรอ หลักการคล้ายกับดิไอคอนกรุ๊ปเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่ หนุ่มกรรชัยต่อสายตรงต้นหอมสอบถามกันไปกันมาก็ยังไม่รู้เป็นไม่เป็นนะ นี่เราดูข่าวเฉยๆนะ เออนะ นะครับนะก็ว่ากันไปครับว่ากันไปว่ากันไปนะเดี๋ยวนี้แม่งอะไรก็โซ่โซ่เต็มไปหมดนะจุกรู สายไหมพาคนมาให้สอบสวนและกลายเป็นพยานเท็จมีความผิดหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจตนาว่าสายไหมหนึ่งรู้ไหมว่าเป็นพยานเท็จ นะถ้ารู้ก็ผิดแต่ถ้าไม่รู้ก็ไม่ผิดก็แล้วแต่นะผมก็ไม่รู้ว่าสายไหมเขานะรู้ไม่รู้นะมันต้องไปถามเขาเอง นะครับต้องไปถามเขาเองนะ แม่ตั๊กขอบคุณดิไอคอนเพราะว่านะก็ไม่มีใครไปด่าแม่ตั๊บแล้วบีฮิปว่าไงพยาอาจารย์ครับมันยังไม่มีผู้เสียหงเสียหายมาร้องเรียนเลยนะครับ เงินสามารถซื้อได้ทุกอย่างในหน่วยงานของรัฐจริงหรือไม่กูก็ไม่รู้เหมือนกันไล่เชิญตะวันเป็นยังไงก็รายงานข่าวว่าไม่ได้บุกรุก นะครับเมื่อท่านไม่ได้ทำความผิดก็ปล่อยท่านไป พี่เดชาจุกรูวันละกี่วันก็แล้วแต่ อาจารย์ต้องจิบไวน์ตอนจับรายการนะ แชร์สาธารณะให้กำลังใจแล้วครับขอบคุณครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับกราบขอบพระคุณครับ นะครับนะอ่า รู้จักบีฮิปไหมรู้จักครับ คดีเกาะกูดเป็นยังไงยังเงียบอยู่ ศรีสุวรรณไปไหนครับก็เงียบไปนะครับตั้งแต่เงินติดล้อเนี่ยครับติดรั้วเนี่ยอืม นะครับมีเบื้องหลัง แปดพัน ล้านหรือเปล่าไม่เห็นมีอะไรนะฮะ อืมนะครับสบายสบายนะ อืม